สวัสดีครับ ก็อยู่ที่ Landbike พุทธมณฑลสาย 6 นะครับผม วันนี้ก็มาพร้อมจักรยาน เสือหมอบ Carbon นะครับผมเป็นลุค 565 นะครับผม จักรยาน Carbon 565 ชุดขับเป็น ultegra นะครับผม ultegra นะครับ การเบรกก็เป็น ultegra 565 ครับ ผ้าพันแฮนด์ก็จะเป็นของลุคนะครับ มากับรถเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 6 นะครับ ผมก็ สามารถ ติดตามกันได้นะครับผมทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube พ่อ Khaopun Story นะครับผม Facebook ก็จะเป็น พ่อ Khaopun Story แล้วก็มี สมรศรีลาล้อมนะครับผมก็จะ อัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับผม สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็จะมีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม วันอังคารนี้จะมี เขาเรียกว่าของลง เยอะพอสมควรครับผม ทั้งรถพับแล้วก็ แม่บ้านนะครับผม แล้วก็สิ้นเดือนฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสิ้นเดือนนี้จะมีของ ลงมาของดีๆเกรดดีๆนะครับผมเข้ามาเยอะเลยนะครับผม นะครับ ตัว ลุค565เนี่ยครับผมจะเป็น Carbon นะครับซี่ลวดจะเป็น aero นะครับ aero คืออะไรก็คือมันจะเป็นซี่ลวดแบนๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ ปั่นทางเรียบได้นะครับผมแล้วก็ขึ้นเขาได้นะครับผม ไม่ใช่เป็น ไฮบริดนะไฮบริดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับส่ง อันนี้ บันไดก็จะเป็นคีทของ ลุคนะครับผมมากับมันเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมย้ำนะที่นี่ร้านเราไม่ได้เปลี่ยนของนะครับไม่ ได้เอาสินค้า มายังไงไปอย่างนั้นเอาพูดอย่างนี้ง่ายเลยดีกว่านะครับผม ลูก565นะครับผมสามารถ ติดตามกันได้นะครับผม สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้ทักกันเข้ามาได้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางข้าวปุ้นด้วยนะครับผมพ่อข้าวปุ้นด้วยนะครับ กระโหลกก็จะเป็นกระโหลกกลวงนะครับที่มาให้มา10 speed นะครับผม เสียงล้อก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็จะมีสินค้าดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สิ้นเดือนนี้ของเข้ามาเยอะนะครับเยอะมากของดีๆทั้งนั้นนะครับผม ก็ ถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนนะครับ ทางช่องก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่า จะ สั่งซื้อสินค้าช่วยสนับสนุนทางช่องนะครับก็ขอบคุณมากเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ